สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆครูก็ไม่สบายใจ ครูอยากจะพูดถึง เรื่อง ที่ เสือเชื่อกำลังดัง ครูก็ไม่อยากจะพูดถึง ครูเองอ่ะพ่อคนอีสาน นะ ผมถามจริงอ่ะ คนอีสานไปทำอะไรให้คุณ คุณอย่าลืมเลยลูกน้องครูเนี่ย นะทหารเนี่ย ทหารของครูเนี่ยหน่วยรบพิเศษเนี่ยมาจากอีสาน ถ้าจะ 80% เลย เพราะว่าปากคุณเนี่ยเก็บไว้กินข้าวนะ ผมทนไม่ได้เพราะคุณพ่อผมเนี่ยเป็นตำรวจ มาจากอีสานครูอุดร นะตัวครูเองก็เป็นทหาร ครูพูดได้เต็มปากในประเทศเนี่ยไม่มีใครทำงานมากกับครูทุกคนเนี่ย พูดตอนนี้เลยไม่ว่าในประเทศนอกประเทศ ที่พวกคุณแหกปากก็อยู่กับความสบายทุกนี้นะ ไอ้หน้าอย่างเรากูนี่แหละ นะกูทนไม่ได้มันด่าคนอีสานคนอีสานทำอะไรให้พวกคุณ ตึกร้างบ้านช่องที่คุณอยู่สูงๆเนี่ยถนนละ เส้นทางอะไรต่างๆที่คุณอยู่กันทุกวันนี้เนี่ย ไม่ใช่คนอีสานเหรอ นะ โฟร์แมนระดับใหญ่ๆไม่ใช่คนอีสานเหรอ ผมถามมึงเป็นคนไทยหรือเปล่าที่มึงด่าคนอีสานเนี่ย คนอีสานนั้นเป็นคนไทยไหมนะ ลูกน้องกูเนี่ย 80% ในอีสาน นะ ไอ้ 15% เนี่ยคนภาคเหนือ นะหน่วยรบพิเศษกูนี่นะกูจะบอกให้ มีอยู่ 4% เท่านั้นคนภาคกลาง แล้วมึงด่าเพื่ออะไร กูอยากจะรู้ ผมก็อยากจะฝากถึง ท่านโจนี่มือปราบหน่อย สืบมาหน่อยดิ เพราะว่าผมจะล้างมือแล้วนะก็ไอ้พวกนี้เนี่ย ลบมาเยอะ พูดง่ายๆกูยิงคนมาหลายร้อยคนก็แล้วกัน ยิงแบบไม่ผิดกฎหมาย ทำไมพวกนู้นมาแบ่งแยกมันเป็นอะไรมันเป็นเทวดาไง นะ ถามหน่อย นักแสดงนักบู๊อะไรต่างๆมาจากอีสานทั้งนั้นเลย มันเป็นดาราประเภทไหนมีเงินมากเหรอ นะ ทำไมพวกคุณอยู่ดีๆไม่ชอบกันไงประเทศเนี่ย การเมืองวุ่นวายแค่นี้ก็พอแล้วคุณจะมา ด่ากันเองผมถามมึงเป็นคนไทยไหม มึงอ่านหนังสือตัวอักขระอะไร นะ กูรู้ว่าพวกมึงอ่ะทุกวันเนี่ยเรียนหนังสือ มึงไม่มีอักขระเลย อ่านแค่กอไก่ ไม่เหมือนพวกกูเนี่ยกะคะกะงะจะจะชายะเนี่ย นะ อักขระไม่มีเลยพวกมึงอ่ะ ก็เลยแบ่งแยกไง เอ้ย ครูนะ ที่มึงสนุกไอ้ที่มึง มีสุขเสวยสุขกับทุกวันเนี่ยไม่ว่าเขาใหญ่เขาค้อ วังน้ำเขียวเนี่ยมึงดูหน้าอย่างเงี้ยไอ้หน้าเหลาอย่างกูนี่แหละทำความสงบในประเทศเนี่ยทำไมมึงต้องมาด่าคนอย่างเงี้ยกันด้วยวะ ไม่เข้าใจตั้งคนตั้งอยู่ที่คุณจะเป็นคนอีสานคุณจะเป็นคนภาคกลางคุณจะเป็นคนภาคใต้ภาคเหนือ ขี้เมนเหมือนกันเนี่ยละวะ อะไรเนี่ยครูนี่ด่าคนไม่เป็นนี่ต้องมาพูดกันอย่างเงี้ย เฮ้ยมันไม่ใช่นะประเทศเนี่ย ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่หน่อย ไอ้เรื่องแบบนี้นะไม่ใช่เรื่องธรรมดาด้วย ถ้าประเทศอเมริกาก็แบ่งแยกผิว นะแบ่งแยกเชื้อชาตินะเชื้อสาย ไม่มีหรอกคนไทย 100% ในประเทศเนี่ย นะบรรพบุรุษเรานะมาจากมอญกันทั้งนั้นนะ กูอยากจะบอกให้พวกมึงฟัง ตัวอักขระภาษาไทยก็แปลมาจากภาษามอญเนี่ยนะ ไม่มีคนไทยหรอก อะไรเนี่ยพวกมึงจะไปแบ่งแยกอะไรนักหนา นะ ถ้าไม่มีคนอีสานเนี่ย นะ ข้าวหอมมะลิมีไหม อีสานล้วนๆเลย มีไหม ข้าวหอม โน่นนี่นะข้าวหอมสุรินทร์อย่างเงี้ย ทำไมล่ะพวกคุณจะมาแบ่งแยกคนไทยเหมือนกันเนี่ย ครูพูดแต่หลายคลิปว่าคนไทยด้วยกันอย่าฆ่ากัน อย่าฆ่ากัน พวกมึงไม่เคยลบอย่างกูมึงไม่เข้าใจพวกกูหรอก นะกูนี่ยิง ที่มึงยัดข้อหากับคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ย เขาไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์หรอก พวกมึงยัดข้อหาคนไทยเหมือนกันนะทั้งนั้นในที่ครูพูดในคลิปเนี่ย นะ ถามจริงอ่ะไอ้คนที่พูดมึงเป็นคนหรือเปล่า ฝากถึงโจนี่มือปราบเดี๋ยวไปสืบมาหน่อยดิ นะน้องนะ พี่ก็อยากเจอน้องกันอะโจนี่มือปราบอะ ขอบคุณที่ ให้ความสำคัญในคนอีสาน แต่เราไม่เคยแบ่งแยกเลยคุณจะเป็นคนไทยเราก็เป็นคนไทย อะไรเนี่ย นะ ไม่ว่าต่างชาติต่างดาวอะไรก็ช่างฮะเขาก็เป็นคน คนเนี่ยเท่ากันหมด นะคนเนี่ยมันเท่ากันหมดยกเว้นคุณเป็นสัตว์ไงคุณกำลังพูดอยู่เนี่ย คุณไม่ใช่คนไง นะ พวกคุณเคยเสี่ยงชีวิตมึงขู่ไหม ที่คุณเสวยสุขเนี่ยเคยถามครูไหม ครูถามแล้วได้อะไรประเทศนี้ ฝากถึงนะขอร้องเลย ประเภท แบ่งเชื้อชาติ ชูพันธุ์ นะ แค่ประเทศอังกฤษเขาเตะฟุตบอลแค่คุณ เหยียบผิวแค่นั้นนะคุณเป็นเรื่องเป็นคุกเลย ผมอยากจะ ไม่รู้อีก ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่อยากจะฟ้องแม่คนพวกนี้ติดคุกตลอดชีวิตเลย ไม่ต้องอยู่ในสังคมเลยพวกเหยียบเชื้อชาติผิวพรรณเนี่ย นะครูไม่เคยบอกว่าครูเอ้ยกูต้องยอดคนอื่นก็ทำงานไม่ คนเท่ากันนะทุกวันนี้กูไม่มีจะแดกอยู่แล้วกูถามระดับชาติแล้วนะ พูดหยาบคายหน่อยสักวันเนี่ยโมโห พ่อกูคนอีสานนะเว้ย พูดง่ายๆกับลาวนั่นแหละ ที่มึงเรียกกูกับลาวนั่นแหละ พ่อกูเสียสละเพื่อชาติเห็นไหมโดนยิงแล้วก็เป็นยศจ่า กูเกิดไม่ได้3 เดือนในคลิปกูไปดูดิ ของจริง อะไรเนี่ย ครูสาล้างมือไปตั้งนานเลยอย่าเลย ขอร้องเถอะ โอเคสวัสดีฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองด้วย พวกนี้เนี่ยต้องจับมาฟ้องให้เข็ด เนี่ยเหยียบผิวเหยียบเชื้อชาติแล้วไอ้พวกนี้ โอเคนะสวัสดีนะแค่นี้ฝากให้ถึงอย่าเลย ขอร้องคนอีสานเยอะ คนอีสานมันอยู่ทุกที่ทุกทาง นะ อย่าไปวอนตีนหาคนอีสานเลย นะนักมวยดังๆอีสานทั้งนั้นเลย ขอร้องเถอะสวัสดีครับ